วันที่ 10 มิถุนายนนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบคชุดเล็กจะมีการประเมินสถานการณ์ภาพรวมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เพื่อนำไปสู่การพิจารณาผ่อนคลายมาตรการอื่นๆทั้งมาตรการถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะและก็อาจนำร่องใน 2 จังหวัด คือกทม.ภูเก็ตรวมถึงมาตรการขยายเวลาเปิดสถานบันเทิงจากเวลาเที่ยงคืนขยับไปเป็นตี 2ในพื้นที่กทม.ครับ ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคก็ย้ำนะครับว่าการผ่อนคลายมาตรการเป็นนโยบายหลักของศบคโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องการให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพได้ปกติเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเดินต่อไปได้พร้อมเตือนให้ผู้ประกอบการต้องระมัดระวังและปฏิบัติตามมาตรการของศบคด้วยความเคร่งครัดและย้ำว่าทุกมาตรการต้องผ่านความเห็นชอบจากศบคชุดใหญ่ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ครับ
ประเมินแล้วก็ขยายเพิ่มยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นไปตามนโยบายก็จะต้องทั่วประเทศ พื้นที่อาจจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับสถานบริการทั้งหมดเป้าที่เราตั้งไว้ก็คือจะต้องเปิดดำเนินการได้เหมือนภาวะปกติ ภายใต้มาตรการควบคุมโรค เพราะนั้นเรื่องนี้ก็จะโยงมาถึงหน้ากากอนามัยที่พวกเราพูดกันนะครับก็จะพวกเราจะได้ยินว่าภูเก็ตก็อยากจะเปิดนำร่อง กรุงเทพมหานครก็อยากจะเปิดนำร่อง
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ต้องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 5 ด้วยเหตุผลเป็นการเฉพาะเช่นผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศและก็บางประเทศกำหนดว่าจะต้องได้รับวัคซีน mRNA และกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีความจำเป็นพร้อมชี้ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ไทยมีอยู่สามารถใช้งานได้และไม่มีปัญหาเรื่องของวัคซีนหมดอายุเพราะถ้าวัคซีนหมดอายุก็จะไม่มีการนำกลับมาใช้อีกครับ